อสูรภาพฝันลวงตากิลบั๊กมีความสูงที่ สี่สิบสี่ เมตร น้ำหนัก สามหมื่นเก้าพัน ตัน สัตว์ประหลาดที่เซซูส่งมาให้สปีดเพื่อที่จะใช้ในการตัดสัมพันธ์ระหว่างอุลตร้าแมนอาร์คและก็ยูมะ มีความสามารถที่ไร้กาจนั่นก็คือสามารถที่จะควบคุมฝันของเป้าหมายได้ล่ะนะครับ โดยมันได้แสดงฝันให้ยูมะเห็นว่าความจริงแล้วเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่เคเดเมื่อสิบหกปีก่อน เรื่องราวของอุลตร้าแมนอาร์คแล้วก็แล้วก็การต่อสู้ที่ที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นเป็นเพียงความฝันเท่านั้น ซึ่งนี่ก็เป็นการเล่นกับจิตใจของยูมะอย่างรุนแรงเลยล่ะครับ ยูมะเองก็เกือบเกือบจะเกือบที่จะหลงไปเหมือนกันล่ะเนาะ แต่ก็โชคดีที่มีอาร์คมาเตือนสติได้ทันล่ะนะครับ ส่วนความสามารถของ Guilbaku ก็จะมี Guilbaku โดมบาริเออร์ ซึ่งจะเป็นการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาจาก Guilbaku คริสตัลที่ที่ที่อยู่บริเวณหน้าอก ซึ่งจะมีรูปร่างเป็นทรงโดม ใช้ในการกักขังอีกฝ่าย เอาไว้ภายในโดมที่สร้างขึ้นมา สามารถปล่อย Guilbaku เซอร์เคิลคัตเตอร์ ซึ่งเป็นกงจักรที่จะออกมาจากสายระยางที่ยืดหดได้ และจะปล่อยลำแสงข้าผามายาออกมาจากสายสายยางจำนวนมากที่ออกมาจากช่วงที่ Guilbaku กางปีกใบหูออกมา ซึ่งท่านี้ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยหยุดการเคลื่อนไหวได้ด้วย แล้วก็เข้าไปอยู่ในภาพฝันลวงตานั่นแหละครับ